วันนี้นะคะกิ๊กมีรถมาให้ดูบอกเลยว่าคันนี้ใครพลาดเนี่ยเสียใจเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะเป็น Toyota TRD Sportivo นะคะขับเคลื่อน 4 ล้อแล้วก็ปี 2016 ด้วย บอกเลยว่าเขามาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ แต่งแม็กลงล้อมาอย่างดีเลย แล้วก็มีชุดแต่งแคปล่านะคะเป็น TRD รอบคันเลย คันนี้นะคะราคาเพียง 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่หา TRD อยู่นะคะกิ๊กแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เลขไมล์คันนี้เพียง 140,000 กิโลเท่านั้น รถสวยมากๆนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมาก ภายในเดี๋ยวเบาะไม่ช้ำเลย เดี๋ยวกิ๊กพาชมตัวรถรอบคันกันค่ะ สำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าชุดแต่งของเขาเนี่ยเต็มมากๆนะคะ ในคันนี้เขาจะมาพร้อมกับตัวคิ้วนะคะ คิ้วกระโปรงเนี่ยที่มีโลโก้ Fortuner มาให้เห็นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว TRD ตรงนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งเพิ่มมานะคะ แต่งเพิ่มมา แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมมีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกด้านล่างเนี่ยมีมาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะคะ คันนี้จะว้าวขนาดไหน สำหรับคันนี้นะคะล้อแม็กลงล้อแม็กขอบ 20 ของ Lenso มาเลยนะคะลายเนี่ยดูดูโหดๆเลย แล้วก็ในส่วนของยางนะคะยางปีใหม่มากๆนะคะ ดอกยางยังอยู่เต็มๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้าง ติดตั้งเป็นครอบฝาแคปล่ามานะคะ แล้วพร้อมไฟเลี้ยว LED แบบนี้นะคะ ในส่วนของกันสาดก็เป็นกันสาดที่ติดตั้งเป็นแคปล่ามานะคะ มือเปิดก็แคปล่านะ คันนี้บอกเลยว่าของแต่งคุ้มจุกๆจริงๆนะคะ สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ เขาจะเป็นสติกเกอร์โลโก้ TRD Sport แบบนี้นะคะ พร้อมราวหลังคาแล้วก็บันไดข้างมาให้เรียบร้อย ด้านหลังคันนี้นะคะ เขามาพร้อมกับคิ้วนะคะ เป็นคิ้วโครเมียม Fortuner แบบนี้เลย ไฟท้าย LED นะคะ แล้วก็พร้อมโลโก้ TRD Sportivo ขับ 4 นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังเป็นสีดำนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ประตูท้ายคันนี้นะคะ จะได้เป็นประตูท้ายไฟฟ้ามาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะคะ ภายในคันนี้นะคะสะอาดมากๆเลยเบาะภายในเนี่ยกริบมากๆเลยนะคะ แล้วก็แอร์หลังนะคะ จะเป็นแอร์แบบ 3 ตอนนะคะ ตัวน็อตฝากระโปรงท้ายนะคะไม่มีขยับเลยนะคะ รถสวยเดิมบางจริงๆนะคะ คันนี้นะคะกิ๊บมีการรับประกันตัวถังให้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอไม้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรวจเจอยินดีรับคืนเต็มจำนวน แล้วเรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ บอกเลยว่าห้องเครื่องเนี่ยเดิมๆเลยนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ ติดตั้งค้ำโช้คฝากระโปรงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ตัวบอดี้รถนะคะ เดิมบางทุกจุดเลยรอยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสติกเกอร์ฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลย ภายในคันนี้นะคะ บอกเลยว่าใหม่มากๆ ไม่น่าเชื่อว่าเป็นรถปี 2016 นะคะ ตัวพลาสติกครอบตรงนี้ยังอยู่เลย แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเขานะคะ เป็นเบาะสีดำนะคะ แต่สีแดงสไตล์ TRD เลยนะคะ เบาะเนี่ย แน่นๆ ไม่มีช้ำ แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะคะ ก็จะเป็นคอนโซลสีดำพร้อมโลโก้ TRD แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะคะ เขาจะเป็นหน้าจอ DVD นะคะ มีระบบ touch screen นะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ แล้วก็จะมีเกียร์ four อยู่ตรงนี้นะคะ ภายในเนี่ยกิ๊กบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ตัวหัวเกียร์เนี่ยก็ติดตั้งเป็น TRD มาให้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะก็จะมีตัวกล้องหน้ากล้องบันทึกมาให้เรียบร้อยเลย มาดูในส่วนของพวงมาลัยกันค่ะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ มีระบบเกียร์ Paddle Shift นะคะ แล้วก็มี Cruise Control มาให้เรียบร้อยเลย แล้วก็เลขไมล์อย่างที่แจ้งไปนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากๆนะคะ เพียง 140,000 กิโลเท่านั้น บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปนะคะคุ้มมากๆนะคะกับภายในกับตัวรถของเขานะคะ ใครที่หา Toyota TRD ใช้อยู่นะคะ คันนี้กิ๊กบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ ตอนนี้ออกรถกับกิ๊กนะคะ มาจากคลิปนี้กิ๊กแถมฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลนะคะ และที่สำคัญนะคะ ออกรถวันนี้เพียง0บาท ผ่อนยาวๆ ขับสบายนาน 90 วัน และในส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากได้รถคันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามกิ๊กกิ๊กมีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงบ้านเลย แล้วก็ส่งมอบรถฟรี 300 กิโลเมตรนะคะ ใครสนใจโทรหากิ๊กที่เบอร์ 0953962629 นะคะ หรือ add ไลน์กิ๊กด้านบนได้เลยนะคะ